บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นงัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น โบราณท่านว่า อันนี้อยู่วัดก็ไม่ได้นิ่งดูดาย ไม่ได้กินข้าววัดฟรี อะไรพอแบ่งเบาทำประโยชน์ได้ ก็ทำช่วยวัด วันนี้วันที่สิบหกมกรา ตัดไม้แดงตายยืนต้น รากคงไปเจอหินนะ ตายตัดมาทำฟืนไว้ให้ครูบาต้มน้ำร้อนย้อมผ้า ยังแบกมาไม่หมด ยังเหลืออีก สามสี่ต้นยังไม่ได้ตัด ต่อไปก็จะเป็นไม้สัก ไม้สักก็ตายเยอะ รากไปเจอหิน ตัดมาทำฟืน ไม้แดงตายยืนต้น ราก รากคงไปเจอหิน ไม้แดงยังสดอยู่ ตรงนี้เป็นป่าไม้แดง ตายยืนต้น เอามาไว้ทำฟืนให้พระต้มน้ำร้อนย้อมผ้า สบงจีวร ขนมาแล้วหนึ่งเที่ยวเหลืออีกหนึ่งเที่ยว แดง ตายยืนต้น มานี่ รถที่สอง ไม้แดงตายยืนต้น กับเศษเล็ก ทำเชื้อไฟ ให้พระท่านต้มแก่นขนุนย้อมผ้าจีวร ตัดยาวแล้วไปหั่นท่อนอีกที รถแรก รถที่สอง ไม้แดงยืนตาย ตายยืนต้น กิ่งเล็กก็มาทำเชื้อไฟ ทีนี้ก็จะมาตัดหั่นเป็น ท่อนสั้นๆ ด้วยฟืน ไว้ให้พระต้ม แก่นขนุนย้อมผ้าจีวร ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ เตรียมไว้ให้ครูบา ต้มแก่นขนุนย้อมจีวร ต้นนี้ตาย ถูกเครือพัน รากคงไปเจอหิน ตายตัดไปทำฟืน โอ้ ช้าง ช้าง ไม่ลง ค้างเลย ต้นสดนี่ก็ไม้แดง อันหนึ่งไม้แดงแห้งตาย ปลายไปค้างต้นมะค่า ตัดไม้ แดง มาค้างต้นกิ่งมะค่า ตอนใหญ่เลย เลื่อยยากด้วยมันมีแก่น แห้งแล้วยิ่งแข็ง ด้วยฟืน ไว้ให้พระต้ม แก่นขนุนย้อมผ้าจีวร เอาไว้ให้พระท่านต้มแก่นขนุนย้อมผ้าจีวร มีปวกมด ปวกกินข้างใน ปวกกินจนผุไม้สัก มีไม้สักไม้แดง ตายยืนต้น อันนี้ที่สามนั่น ปีนี้พอแล้วถึงออกพรรษา ตัดไปสองรถแล้ว อันนี้ที่ตัดเป็นท่อนไว้แล้ว อันนี้เพิ่งเอามาลง